ไอ้เหี้ย เห็นนายกแม่งพูด ทุกครั้งใช้คำเดียว แบกภาระคนทั้งประเทศเจ็ดสิบกว่าล้าน มึงเคยถามประชาชนไหม ถามกูบ้างไหม ว่าใครใช้ให้มึงมา มารัฐประหาร มายึดอำนาจ ไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้สัตว์ มึงเนี่ย ตัวอัปปีจังไรเลย ไอ้นายกส้นตีน ไอ้เหี้ย แล้วมาพูดแบกภาระคนทั้งประเทศ ไอ้ส้นตีน นายกที่ไหนก็พูดกัน ไอ้เหี้ย แล้วกู้มากี่แสนล้านกี่ล้านล้านแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย มึงอะยิ่งให้ คนยิ่งด่า กูก็ด่าคนนึงแหละ กูเอากูก็ด่า นายกส้นตีน นายกหูควย ไอ้สัตว์ ไม่เคยสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติ มีแต่ความชิบหาย ชิบหายอัปรี มึงอะตัวอัปรี ทั้งโคตรมึงเลยอัปรีมาก ไอ้สัตว์ สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน เจ็ดสิบล้านคน มึงแน่